เขาคือลุงชาติขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆริมทาง และมีหญิงสาววัยรุ่นสองคนเดินเข้ามาและพูดลอยๆว่าอุ๊ยแกไม่กินร้านนี้หรอกดูสกปรกอะแกดูหม้อดิฝาหม้อยังไม่ปิดเลยฝุ่นฝุ่นเต็มไปหมด เพื่อนอีกคนรีบพูดใช่ใช่ใช่ไม่กินร้านนี้ดีกว่าเดี๋ยวท้องเสียพอลุงชาติได้ยินแบบนั้นรีบตอบกลับเบาๆลุงยอมรับนะก๋วยเตี๋ยวของลุงเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวข้างทางไม่ได้สะอาดเท่าในห้างหรอกแต่รับรองได้เลยนะว่าอร่อยแน่นอนวัยรุ่นสองคนนั้นรีบตอบกลับถึงจะอร่อยแค่ไหนแต่พวกหนูก็ไม่กินค่ะคำพูดของคนบางคนเขาไม่ได้แค่ไม่เคารพคนอื่นแต่เขาไม่เคารพชีวิตตัวเองด้วยซ้ำกลุ่มวัยรุ่นเดินเข้ามาแล้วเจอก๋วยเตี๋ยวลุงชาติแล้วแซวกันขึ้นมาทันทีเฮ้ยพวกแกดูดิก๋วยเตี๋ยวข้างทางขายติดฟุตบาทขนาดนี้พวกแกว่ามันจะสกปรกขนาดไหนวะเพื่อนรีบเสริมทันทีเรื่องสกปรกเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะบอกเลยนะว่าเรียนจบสูงๆอย่างพวกเราเนี่ยไม่มีทางไปขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนไอ้ลุงนั่นหรอกอย่าบอกนะว่าพวกแกจะกินก๋วยเตี๋ยวร้านเนี่ยฉันไม่กินด้วยหรอกนะถ้าให้ฉันเดานะช้อนเนี่ยคงฝุ่นหนาเติบอะลุงชาติตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งๆลองชิมก๋วยเตี๋ยวของลุงกันก่อนไหมล่ะแล้วค่อยตัดสินมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเราคิดก็ได้นะโอ๊ตรีบสวนกลับทันทีลุงขอถามจริงๆเถอะลุงขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจบปริญญาไหมหรือว่าลุงเนี่ยจบแค่ป สี่เหมือนคนสมัยก่อนล่ะถึงว่าแหละลุงมาขายได้แค่ก๋วยเตี๋ยวข้างทางแบบนี้พอลุงชาติได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับทันทีขายก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องใช้ใบปริญญาหรอกแค่ทำออกมาให้คนกินแล้วยิ้มได้มันก็เก่งที่สุดแล้วและลุงว่าก็เก่งกว่าคนที่ชอบดูถูกคนอื่นด้วยนะโอ้ลุงก็แซวเล่นๆเองป้าทำไมต้องจริงจังด้วยอ่ะไปดีกว่ากลิ่นก๋วยเตี๋ยวที่หอมบางทีมันอาจจะบอกเรื่องราวมากกว่าคำพูดเป็นร้อยเท่าแป้งเดินผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวลุงชาติเฮ้ยกลิ่นก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ทำไมรู้สึกคุ้นๆอ่ะทำไมเหมือนร้านประจำตอนเด็กๆที่เรากินเลยอ่ะอุ้ยต้องใช่แน่ๆพอลุงชาติได้ยินแบบนั้นรีบพูดกับแป้งลองชิมก่อนไหมหนูก๋วยเตี๋ยวลุงอาจจะไม่ดังแต่รับรองได้เลยนะว่ากินแล้วติดใจแน่นอนแป้งไม่ทันได้ตอบกลับลูกค้าที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่โต๊ะรีบพูดขึ้นมาโอ้โหลุงน้ำซุปโคตรดีเลยอะถ้ารู้ว่าอร่อยแบบนี้ผมกินตั้งแต่วันก่อนแล้วผมคงไม่ต้องเสียเงินเยอะๆให้ร้านหรูๆพวกนั้นหรูซะเปล่าแต่รสชาติไม่ได้เรื่องเลยพอลุงได้ยินแบบนั้นรีบตอบลูกค้าพ่อหนุ่มก็พูดเวอร์ไปลุงก็แค่ขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆข้างทางเองมันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นหรอกแค่พอกินได้เฉยๆเขาไม่เคยบอกใครแต่เมื่อความจริงปรากฏคนที่ดูถูกถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียววันต่อมาดาวก็ยังมากินก๋วยเตี๋ยวของลุงชาติแล้วไปเจอโพสต์และพูดขึ้นมาว่าทุกคนดูนี่สิลุงขายก๋วยเตี๋ยวคนนี้แหละที่ส่งลูกเรียนจบมหาลัยทั้งสองคนเลยนะคนแรกเนี่ยเป็นหมอ